สองคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้
พวกเรารายการมาทำไม
มาทำไม
วันนี้เราจะ
มา
พาทุกท่าน ไปณที่แห่งหนึ่ง
ที่ไหนคะ
ที่ที่มีแมลง
อย่าพูดเสียงดังสิคะอย่าพูดเสียง
นี่เรามีเครื่องจับแมลง
อันนี้คือที่ทำอะไร
อันนี้ นี่คือตะข่ายจับแมลง เดี๋ยวเราจะพาไปดูแมลงกันว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยแมลงเยอะแค่ไหน
ใช่
เดี๋ยวตามไปดูกัน แต่ว่าไม่ต้องเอาที่จับไป
ไม่ต้องเอาไปนะคะเพราะว่าเขาจับให้แล้ว
เดี๋ยวเราเดินดู
ตามไปดูกันเถอะ
มานี่มา ตามมา
ตามมานะคะ
นี่
นี่เป็น
นี่คือโลกของแมลง เพราะนี่ใช่เพราะนี่คือ
insect
ก็คือ ยูชอนอะไรเมืองอะไรนะ
ยูชอน
ใช่ เป็น
ยองชู
โยซู
ยองชูซิตี้
ใช่
ซึ่งมีพิพิธภัณฑ์ของแมลง
แมลงใช่
มีทั้ง
เดี๋ยวพาไป
ผีเสื้อนะ
ชมนี่ก่อนเลย ดูความสวยงามของผีเสื้อนะครับ
ใช่เขาจัดรูปแบบได้สวยงามมาก
ผีเสื้อ ที่นี่
หลากหลายชนิด
เป็นผีเสื้อที่มีสีสัน
สวยมากเลย
สวยมากนะครับ ซึ่ง
ที่เราเห็นเมืองไทยเราเจอไหมคะแบบนี้
ผม ที่เมืองไทยไม่เคยเจอผีเสื้อแบบนี้นะเคยเจอแต่ผีขนุน อยู่ตามสนามหลวงนะ จริง
พี่คงใจไหวอะ
นี่ดูดิสวยมากเลย
หนูว่าเขาทำได้ดีมากเลยเวลาจัด
แล้ว ใช่สวยมาก
คือเมืองไทยเราน่าจะทำเป็นแบบนี้
สุดยอดแล
แต่ละเมืองอะนะ
้
น่าจะมี
วดูนี่เลย เชื่อไหมว่า
คืออะไรคะเรียกอะไรคะเนี่ย
นี่คือปีกแมลงทับ
เหรอ
รู้ปะ
นี่เหรอตัวนี้เหรอ
นี่ ดู
ตอนนั้นคือ
ใกล้ๆซูมใกล้ๆหน่อย
อ๋อนี่คือปีกนะใช่ไหม
ใช่นี่คือปีกเนี่ย
สมัยก่อนเคยเห็นแม่มาติดเสื้อ
ใช่
อันนี้ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่แหละคือ
คือมันเป็นความงามของธรรมชาติเนาะสร้างสรรค์คือแบบ
ใช่ใช่
มันโดนแสงโดนอะไรปุ๊บ
อย่าง
สวย
ใช่อย่างหน้าพี่ก็สวยงามแบบธรรมชาตินะ
ลงโทษ
ธรรมชาติลงโทษ โป๊ะเชะ
แสงสะท้อนปุ๊บมันใช่อะธรรมชาติสาบเนี่ยธรรมชาติมาก
ใช่ นี่ ดูตามมาดูตามมาดูนี่คือปีกแมลงทับ สวยมาก ซึ่งยังไม่เคยเห็นเลยนะที่ไป
แล้ว เขาจะทำสร้างสรรค์สวยงามแบบนี้
โอ้โห ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยสวยมากเลย
แล้วก็นอกจากเขาจะเอามาเรียงกันสวยงามนะเขายังทำเป็นภาพเล่าเรื่องราว
นี่มาดู
เล่าเรื่องราวเลย
เป็นเรือใบเป็นทะเลเป็นภูเขาท้องฟ้า โอ้โหนี่คือ ความงามจากธรรมชาติ นี่ทำจากปีกผีเสื้อนี่
อ๋อ
เนี่ยเรือใบเนี่ยปีกผีเสื้อนะรู้ป่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ปีกผีเสื้อ
อืมสวยจัง
ใช่ คือเอา โลกของแมลงเนี่ยมารวมไว้ที่นี่เลย
อือฮึ คือน่าสนใจน่าจะให้เด็กๆมาได้ดูอะนะถ้ามีลูกมีหลานอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เรื่องราว
สวยงามมากแล้วก็นี่ก็เป็น
ประวัติของมัน
คล้ายๆว่าเป็นสถานที่ที่เขา
พบเจอ
ค้นพบใช่ที่มันมีเยอะที่สุดเนี่ยเป็น
นี่บ้านน้องมี
เดี๋ยวนี่คือบ้านเราเรียกว่าจี้โป่ง
ที่ปก
นี่ก็คือเขตที่มีพบ ผีเสื้อเยอะนะ แต่ถ้าเกิดว่า
ฮาบี้
เขตที่พบผีขนุนเยอะก็สนามหลวง แหวะ
อุ้ยแต่ทำนี่สวยอุ้ยแต่ภาพเนี่ยนี่มันเป็นภาพจริงนะเนี่ยข้างล่างเนี่ยคือ
นะน่าจะเป็นภาพถ่าย
คือมันรวมกันอยู่เยอะมาก
ใช่ ที่เขามาจัดแสดงสวยมาก แล้วก็นี่ก็คือเป็นผีเสื้อ ขนาดใหญ่มากเลย
คือเกาหลีก็จะมีต้นไม้เยอะนะก็คือดอกไม้อะไรเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ผีเสื้อหลากหลายพันธุ์มันก็จะมารวม
ใช่ใช่ นี่มีชื่อด้วย สวยมากเลยอ่ะ ส่วนมากมันจะเป็นแบบผีเสื้อราตรีอยู่ได้กลางคืน
นอกจากจะมีผีเสื้อแล้วนะยังมีแมลงอ่ะ
ไหนแมลง
นี่
โอ้ย นี่ก็คือด้วงกว่าง
ด้วงกว่าง
ด้วงสามเขาอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้ตัว
นี่ตัวบึ้งบึ้ง
บึ้ง
คนไทยก็ไปขอหวยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเออเอาเลข
จริงเหรอ เอาธูปมา
เอาธูปมาปักแล้วเอาเลข เขียนใส่กระดาษแล้วก็เอาหย่อนใส่ไป
อุ้ยนี่คือ
นี่คือ
บ้านเราเรียกว่า
ไอ้แมลงปีกใบไม้อ่ะ
อ๋อคือมันจะซ่อนตัว
ใช่ดูดิมันจะซ่อนตัวเหมือนใบไม้เลยเห็นไหม
อือหือ
ข้างล่างไอ้ข้างบนข้างบน
นี่คือ
สกอร์เปียน คือแมงป่อง ใหญ่มากใช่มันคือแมงป่อง
คือหนูเห็นวันก่อนมีฝรั่งไปเที่ยวบ้านเราแล้วเขาก็กินนี้ด้วย
ใช่ใช่เขากิน
กินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้ แต่เมานะ
เหรอ
ใช่ถ้ากินกับเหล้าอ่ะ นี่
เมาแล้ว
ดู นี่คืออาเมืองเนี่ย
เอ็กซ์โป
Yeosu
โยชู
ใช่เป็นเมืองที่จัดเอ็กซ์โปเมื่อปี 2012 ใช่ นี่คือเป็น
โอ้ยจัดนิทรรศการ
บรรยากาศของเมืองอ่ะ ที่เขาเอามา เป็นไฮไลท์อย่างเนี้ยดอกคาเมเลีย
หนูชอบดอกนี้มากเลย
ดอกคาเมเลีย
คาเมเลีย
ใช่แล้วก็เอาผีเสื้อมา ล้อมรอบสวยมาก
มีเต่าด้วย
สวยเก่า นี่ก็เป็น
ปีตา
จุดชมวิวของ เมืองโยชู นะครับสวยมากใช่
อ๋อนี่ไงคาเมเลียที่บ้านเรา
นี่ดอกคาเมเลีย
อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ก็ได้นะคือว่ามีดอกคาเมเลีย
สวย สวย ใช่
ค่ะ
นี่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 ดูนี่ดูนี่
อันนี้ที่หนูสะดุดตาที่สุดเลยคือว่ามันสวยมาก
ใช่ มันสวยมากเลย
เราผสมผสานแบบว่าภาพพื้นหลังเนี่ยเป็นทะเลใช่ไหมคะเป็นเมืองเขาอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็เอาผีเสื้อมาแบบ ร้อยเรียง สวยมากนะคือแบบเห็นแล้ว
ทำเป็นภาพกันแบบ
แบบว่ามันสวยงามมากแบบบรรยายไม่ถูก
คือรู้สึกว่า แมลงหรือว่าอะไรที่อยู่ธรรมชาติมันมีค่าเนาะ
beautiful ใช่
ถึงแม้ว่าจะเก็บขึ้นมาข้างบนแล้วก็แมงก็ยังรู้สึกมันมีค่า
ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่า บางคนอาจจะมองว่านี่เขาเอาสีมาแต้มหรือเปล่า
ใช่
แต่นี่คือธรรมชาติสร้างขึ้นมานะ
เนี่ยเห็นไหมแต่ละสีแต่ละโอ้โหมัน
ใช่ใช่ดูดิ
ธรรมชาตินี่มัน สวยงามมากจริงๆเห็นไหมคะมันจะมีจุดสีสี
สวยมาก ใช่
ที่สะดุดตาคือตัวนี้สวย
สวยไหม
สวยค่ะ สวย
นี่ดูดูดู
แปลกตาคือเราไม่ค่อยเห็นไงเมืองบ้านเรา
เนี่ยดูดูเนี่ยมีสีหลายสีเห็นไหม สีสันแบบแปลกๆมีผีเสื้อแปลกๆเยอะเลย ซึ่ง ที่นี่ป่าเยอะนะ ก็เลยแบบอาจจะมีพวกผีเสื้อเยอะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกลางเดี๋ยวเราตามมา ดูแมลงที่ ผมจะบอกว่าแมลงพวกเนี้ย บ้านเรานะ เอาไปคั่วกินหมด
บ้านเราเป็นจุดส่งออกแมลงที่ใหญ่ที่สุดนะพี่
งานวัด เหรอ
ใช่
แต่แมลงบางชนิดเนี่ยบ้านเรากินนะ เนี่ย
นี่บ้านเราเนาะชอบอยู่บนต้นงิ้ว
เหรอ พี่ไปปีนบ่อยต้นงิ้วเลย
ใช่เวลาแบบว่าคือถ้าเราเอางิ้วเอาตัวงิ้วออกแล้วอะมันก็ชอบมา
เหรอ นี่ เดี๋ยวพามาดูนี่
ใช่เลย
นี่คือน่าจะเป็นตระกูล
อ๋อไม่เคยเห็น
ด้วงไหมด้วงไหม
น่าจะด้วง
น่าจะด้วงอ่ะ
ด้วงหน่อไม้ที่อยู่ในหน่อไม้ป่ะคะ
แต่มีแบบตัวใหญ่มาก โอ้โหด้วงกว่างอะไรพวกเนี้ย
นี่ไง
นี่ด้วงสามเขานี่กวางกวางนี่
กว่า บ้านเราไปชน
โอ้โหใช่
แต่ว่าพวกที่อนุรักษ์แมลงอะเนาะเขาก็คงจะเก็บสะสม
ใช่ ใช่นี่ครับ ตัวนี้นี่คือนางพญาเลยล่ะ
พวกนี้คือ เราไปเก็บมาได้หรือว่ามันยังเป็นๆอยู่แล้วมาสตาร์ฟไม่รู้เนาะ
คิดว่าเขาน่าจะไป เก็บมานะ
อืม
ก็คือบางอย่างมันต้อง
คือคงจะมีคนแจ้งนะว่าเฮ้ยเก็บตัวนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่นี่ดูตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลย นี่นะครับคือ
นี่ไงคือพื้นที่ของมันอยู่
ใช่นี่คือการอยู่ของมัน
แปลว่าพื้นที่ป่าเขาสมบูรณ์
ใช่ใช่มันก็มีป่ามีแบบ ต้นไม้ผุต้นไม้แห้งมันก็อยู่อาศัยได้ นะครับนี่
เมกาโซมา
ยังมีอีกนี่ ด้วงกว่างสองเขา
เนี่ยเราเห็นเมืองไทยคือตัวนี้ที่เราเคยเห็น
เหรอ นี่เมืองไทยมีตัวนี้
แต่บ้านน้องมี
ตัวนี้นะ
อ่ะมี
กินได้ไหม
กินได้
น่ากินอ่ะ
หักหัวมันออกกินตูดมัน
ใช่ นี่คือแมงกุจีอยู่ที่หนอนอยู่ที่ขี้ควาย
ใช่ บ้านเรามันตัวเล็กอะพี่
ใช่
อันนี้คือก่อนที่มันจะไปอยู่บนต้นไม้มันจะเป็นหนอนนี่ก่อนเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
อยู่ในขี้ควายแล้วเสร็จแล้วมันก็จะอยู่
ไอ้นี่ไงไอ้หนอนลาวาเนี่ยไอ้ตัวที่แบบกลิ้งขี้ควายอยู่เนี่ย
อ๋อที่มันเป็นปั้นๆก้อนๆเกาหลีเขาก็กินนะ
อ่า ใช่ กินกินกินนี่
กินที่อยู่ในขี้ควายอ่ะ
เดี๋ยวจะพามาดูนี่เขากินขี้ควายนี่คือหนอน นี่คือแมลงปอ นี่คือแมลงปอ นี่แมลงปอ เยอะเลย
อืม
แล้วก็นี่มีเขาเรียกว่าตั๊กแตนตำข้าวใช่ไหม
เออ นี่มีตัวเป็นๆด้วย
เดี๋ยว พวกตั๊กแตนตำข้าวแมลง
เฮ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะ
ใช่นี่คือแมลงอะนะ สวยมาก นี่เลยจักรจันทร์วันวิสาเราเจอแล้วล่ะ หรือไม่ก็จักรจันทร์อคัมสุริ
โอ้ยมันร้องเสียงดังมากเลยนะตัวเนี้ย
ใช่ ไอตัวนี่ตัวนี้บางตัวนะทำท่อมาดังมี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 
ใช่เลย ใช่ดังมากแค่ตัวเดียวมันก็ดังมากอ่ะ
ใช่
อุ้ยนี่สวย
สวยสวย
เหมือนรู้สึกว่าฉันเป็นนางพญาอะไรเงี้ยแบบ
ใช่สวยมากสวยมาก
มีปีก
คือนอกจากมันสวยแล้วเนี่ยเขายังเอามาจัดแสดงให้มันสวยนะ
ใช่
คือการจัด
รูปแบบนะ
รูปแบบการจัดแสดงเขาน่าสนใจมากเลย เนี่ยดูผีเสื้อแต่ละชนิด
เนี่ยแนะนำเลยถ้าใครมาเมืองนี้นะ
ใช่
แวะมาตรงนี้เลย
ถ้าใครมาเมือง โยซูซิตี้นะครับ
ค่ะ
ที่ตรงเนี้ยก็คือ ด้านบนเนี่ยเป็นจุดชมวิวใช่ไหม
ใช่
ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น พิพิธภัณฑ์แมลง ซึ่งด้านบนเราก็ ดูวิวได้ แล้วก็แนะนำนะ ใครจะมาเที่ยวก็ ขอฝากเมืองนี้ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย